มาดูพร้อมๆกันค่ะ กบเล็บเหยี่ยว กบเล็บเหยี่ยว กบก็มีหลายสายพันธุ์ ทุเรียนสายพันธุ์กบก็มีหลายสายพันธุ์ อันนี้กบเล็บเหยี่ยว หล่นเมื่อวาน ปกติเขาจะนิ่มแล้วก็สุกไวมากเมื่อหล่น ก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ทั้งลูก เปลือกก็แห้งตามปกติของการเก็บเข้าตู้เย็น แล้วก็เปลือกก็แตก น่าจะไม่ต้องใช้มีดแล้วล่ะ มาลุ้นกัน ไม่เคยแกะกบเล็บเหยี่ยวเหมือนกัน มันก่อนแกะตอนที่แบบหนามแข็งมาก แต่ถ้าเกิดถึงขั้นแตกแบบเนี้ยไม่เคยแกะ นี่เป็นครั้งแรกที่แกะกบ อือหือ เสียงเปลือก เป็นไปตามคาด เขาจะสุกไปไวมาก แล้วเขาจะเขียวไวมาก ในความเป็นกบ ในความเป็นกบเขาหล่นแล้วเขาจะสุกไว เนื้อเขาเยอะ แช่ตู้เย็นไว้แล้วทั้งลูก อร่อยไหม แบบเขียวๆแบบนี้ อืม คนกินชะนีอ่ะ ใช่ อร่อยแบบไหน ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูก บอกไม่ถูก เนื้อเยอะ ลองดูภูอื่นดิ เพราะว่าแต่ละ แต่ละภูเนี่ยเขาสุกไม่เท่ากัน ก็เป็นสไตล์ของเขา อีกเช่นเคย คือเขียวไวมาก อีกอันดิ เพื่อความมั่นใจ เปลือกนี่ยังกรอบอยู่เลย อืม อันนี้รู้สึกจะโอเค อันนี้โอเค อันนี้ไม่เขียว อันนี้โอเค อันนี้ไม่เขียว อันนี้ยังแข็งอยู่เลย โอ้ย ก็นิ่มนะ มันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่มา มันไม่ให้เราชิมอ่ะ โอ้ย นิ่มติดมือมากเลย กบ ชะนีเลย แฟนคลับชะนี กบเล็บเหยี่ยว คือกัน เป็นความหวานเข้มติดมาทางขม กบเล็บเหยี่ยววันนี้